ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเดินทางเยือนกรุงฮานอยของเวียดนามค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พบปะกับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ แล้วรัสเซียสำคัญต่อภูมิภาคอาเซียนอย่างไร การเดินทางเยือนเวียดนามของปูตินในครั้งนี้นะคะ ยังแสดงให้เห็นด้วยว่ารัสเซียยังได้รับการต้อนรับจากชาติในอาเซียน สำนักข่าว Channel News Asia รายงานค่ะว่าผลการสำรวจจากสถาบัน C. Yusof Ishak นะคะจัดอันดับให้รัสเซียอยู่ท้ายตารางในเชิงของกลยุทธ์ที่ใกล้ชิดกับชาติอาเซียนค่ะ ส่วนการเดินทางเยือนในครั้งนี้นะคะถูกมองว่ารัสเซียเย้ยสหรัฐเป็นความสำเร็จในการทูตอีกก้าวหนึ่งนะคะของรัสเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐมองว่าเวียดนามเป็นชาติพันธมิตรที่สำคัญในอาเซียน การเดินทางในครั้งนี้ของปูตินยังทำให้สหรัฐนะคะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ควรมีประเทศใดเปิดทางให้ปูตินโปรโมทการทำสงครามของเขา การเดินทางเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะคะเป็นการตอกย้ำการทูตต้นไผ่ค่ะหรือว่า Bamboo Diplomacy เราอาจจะคุ้นชื่อกันนะคะว่าเป็นการทูตไผ่ลู่ลมค่ะ ถ้ายังจำกันได้คุณผู้ชมปีที่แล้วนะคะเวียดนามเนื้อหอมค่ะ มีชาติมหาอำนาจนะคะเดินทางเยือน2ชาติ ก็คือสีจิ้นผิงจากจีน แล้วก็ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐค่ะ นอกจากนั้นเวียดนามยังวางตัวเป็นกลางบนเวทีโลกค่ะท่ามกลางการคว่ำบาตรจากทั่วโลกที่คว่ำบาตรรัสเซีย ในประเด็นการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนนะคะ เวียดนามไม่เคยออกมาประณามรัสเซียค่ะ ซึ่งประเด็นนี้แหละคุณผู้ชมทำให้สหรัฐนะคะ มองว่าทำให้ความสัมพันธ์ของรัสเซียและก็เวียดนามเนี่ยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ